ขั้นตอนการทำโครงงาน มีดังนี้ 1. คัดเลือกหัวข้อโครงงานที่สนใจ เราต้องมีความรู้และทักษะพื้นฐานในหัวข้อที่จะศึกษา มีเวลาเพียงพอ มีความปลอดภัย มีงบประมาณเพียงพอ และมีแหล่งความรู้เพียงพอที่จะศึกษาค้นคว้าหรือขอคำปรึกษา 2. ศึกษาค้นคว้าและวางแผน ศึกษาค้นคว้าจากเอกสารและแหล่งข้อมูล รวมถึงการขอคำปรึกษาจากผู้ทรงคุณวุฒิ จะช่วยให้ผู้เรียนได้แนวคิดที่ใช้ในการกำหนดขอบเขตเรื่องที่จะศึกษา 3. จัดทำเค้าโครงของโครงงาน มีดังนี้ 1. กำหนดขอบเขต วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากเอกสารวิชาการ เพื่อนำมากำหนดขอบเขต ลักษณะ และวางแผนจัดทำโครงงาน 2. การออกแบบการพัฒนา กำหนดลักษณะของคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ ที่ต้องกำหนดคุณลักษณะ ระบุเทคนิคที่ใช้ในการพัฒนา 3. พัฒนาโครงงานขั้นต้น ลงมือปฏิบัติเพื่อศึกษาความเป็นไปได้เบื้องต้น อาจทำการพัฒนาส่วนย่อยๆ 4. จัดทำและเสนอเค้าโครงของโครงงาน เขียนข้อเสนอเค้าโครงของโครงงานนำเสนอต่ออาจารย์ที่ปรึกษา 4. ลงมือทำโครงงาน มีขั้นตอนดังนี้ 1. เตรียมการ เตรียมคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ และวัสดุอื่น ๆ ที่จะใช้ในการทดลอง 2. ลงมือพัฒนา ปฏิบัติตามแผนงานที่ได้วางไว้ในเค้าโครง 3. ตรวจสอบผลงานและแก้ไข ตรวจสอบความถูกต้องของผลงาน 4. อภิปรายผลและข้อเสนอแนะ จัดทำข้อสรุปเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจถึงสิ่งที่จะทำ 5. แนวทางการพัฒนาโครงงานในอนาคตและข้อเสนอแนะ เขียนประเด็นที่สำคัญเพื่อผู้อื่นที่สนใจจะได้นำไปพัฒนาต่อ 5. เขียนรายงานและจัดทำคู่มือการใช้งาน มีหัวข้อดังนี้ 1. บทนำ 2. หลักการและทฤษฎี 3. วิธีการดำเนินงาน 4. ผลการศึกษา 5. สรุปผลและข้อเสนอแนะ บรรณานุกรม และคู่มือการใช้งาน 6. นำเสนอและแสดงโครงงาน ประกอบไปด้วย 1. ชื่อโครงงาน 2. ชื่อผู้จัดทำโครงงาน 3. ชื่อที่ปรึกษา 4. ที่มาและความสำคัญ 5. วิธีการดำเนินการ 6. การสาธิตผลงาน 7. ผลการสังเกตและข้อสรุป